สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ คุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะที่ เข้ามาดูชมช่อง YouTube หรือเข้ามาสินค้านะคะวรดาก็ชี้แจงให้ท่านฟังเรื่อยๆทุกคลิปนะคะ ว่าเมื่อท่านเข้ามาให้ท่านดู อี พี นะคะ อี พี ของเราตอนนี้ อี พี ของเราตอนนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าแล้วนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย แต่ถ้าท่านเข้ามาดูมาชมแล้วขอให้ท่านดูนะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะ เรียกว่า number นะคะ ขอให้ท่านดูสินค้า ขอให้ท่านรับนะคะ ท่านดู อี พี ไหนให้ท่านชัดเจนนะคะ อี พี ของเรามีแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้สินค้าของเรามาจะมายกผ้าพันคอน้อยนะคะ reset ใหม่อีกครั้งเพราะสินค้ายังมีสวยนี่ค่ะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ วรดาก็จะมาให้ท่านปกติตัวนี้ขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่วรดาก็มาพิเศษให้ท่านอยู่แล้วนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาท ท่านใดสนใจรับนะคะ เป็นลายผ้าขาวม้านะคะ ลายผ้าเป็นคามเลยนะคะ เป็นคามแท้เลยนะคะ หอมคามมากเพราะผ้าของวรดามีแต่ผ้าสีตะกอดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อสีตะกอสวยงามแท้แน่นอนนะคะ รับรองผ้าของวรดาไม่วรดาไม่ขายผ้าชีกวางนะคะ วรดาขายผ้าพันคอจะขายแต่สีตะกอเท่านั้น เนื้อสวยเนื้อดีนะคะ บางคนบางที่ขาย สามร้อยเก้าสิบ แต่วรดาขายพออยู่ได้ สองร้อยยี่สิบ บาท หรือหากท่านใดอยากเอาไปฝากไปต้อนเพื่อนนะคะ หรืออยากเอาไปแบบว่าเป็นของกำนันหรือของเกษียณหรืองานแต่งงานบวชของลูกหลานได้ค่ะ ในที่แบบงานบวชงานแต่งได้ ท่านจะสามารถซื้อกล่องตัวนี้ไปได้อีกนะคะ เป็นกล่องผ้าคามของสกลนครทำขึ้นมาโดยตรงนะคะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ วรดาขายราคาต้นทุนนะคะ กล่องตัวนี้นะคะ อันนี้สำหรับใส่ผ้าพันคอนะคะ ซื้อเพิ่มกล่องละยี่สิบบาทนะคะ หรือหากถ้าท่านไม่อยากซื้อท่าน แบบนี้นะคะ วรดาก็จะห่อให้ท่านถุงแก้วสวยๆพร้อมโลโก้ผ้าคามแบบนี้ฟรีอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ วรดาส่งผ้าทุกชิ้น วรดาห่อให้สวยห่อให้งามนะคะ ไม่มีตำหนิสวยทุกพื้นทุกชิ้นนะคะ วรดาจะต้องซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ แต่ละรอบก็ สองพัน สามพัน นะคะ แต่วรดาก็ต้องการให้ท่านอยากได้สวยงาม เมื่อท่านเอาไปให้เพื่อนๆหรือให้ใครก็ยื่นให้เลยแบบนี้ก็สุดยอดโอเคนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการให้ท่านได้สินค้างามๆวรดาจะสตาร์ทไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่าตัวนี้เป็นคามสีตะกอเหมือนกันนะคะ ลายนี้สวยมาหลายรอบแล้ว ถ้าขายได้เราก็ยังขายอยู่นะคะ อันนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบบาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยงามแท้แน่นอน number หนึ่งนะคะ วันนี้ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number หนึ่งลายนี้มีอยู่สองผืนเท่านั้น ถ้าท่านอยากได้สินค้างามๆรีบเลยนะคะ รีบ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 มาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายเราจัดโปรให้ท่านแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ ตอนนี้ก็สวยสี่ตะกอเหมือนกันนะคะ ผ้าสวยสี่ตะกอท่านรับรองเลยนะคะ ท่านซื้อท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ ดูผ้าวรดานะคะ แต่ละผืนนะคะ สวยงามสี่ตะกอแน่นอนนะคะ จาก สองเก้าเก้าเก้า เราให้แค่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยนะคะ ราคาเราแบ่งปันอยู่แล้ว ราคาที่เอาพออยู่ได้ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักรีบโทรมาหาวรดานะคะ โทรมาเลยจาก เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก หรือลอยอยู่ด้านบนคือเบอร์โทรติดต่อวรดาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นเวลานอนหลับ <laughs> สวยค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ลายนี้ยังมีสองผืนนะคะ อ่า มาอีกลายนี้นะคะ ลายนี้สวยค่ะ ลายนี้ยิ่งเป็นเนื้อผ้าละเอียดงามมากนะคะ ใส่ไปวัดหรือไปอะไรดูนะคะ ผ้าสีตะกอเนื้อดีมากนะคะ เนื้อดีจริงๆ ตัวนี้ทั้งหมดมีอยู่สามผืนนะคะ วรดาก็ยังจัดให้ท่านอยู่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักทายมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีตรงหน้าปกพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน ขอให้ท่านเบอร์โทรให้ถูกต้องที่อยู่ชัดเจนเท่านั้น ท่านไม่ต้องวิ่งออกมารอรับนะคะ พนักงานจะโทรหาท่านทันที ท่านจะนอนหลับอยู่ ท่านจะนั่งดูทีวี พนักงานก็จะโทรหาท่านแน่นอนค่ะ รับรองนะคะ ขอให้ท่านให้ที่อยู่ให้ตรงนะคะ ข้อสำคัญสินค้าของวรดาก็เหมือนเดิมค่ะ โอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น สามผ่านไปเบอร์สี่นะคะ ตอนนี้เป็นเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่นี่มีผืนเดียวนะคะ ตัวนี้สวยคามแท้สีตะกอท่านดูนะคะ ท่านเห็นสีสไลด์แบบนี้ บางคนจะคิดว่าโอ้เวลาเอาไปซักผ้าจะไหลเยิ้มใส่กันไม่มีทางค่ะ ไม่ไหลค่ะ รับรอง เพราะผ้าของเราสกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สกัดเรียบร้อยไม่ ไม่มีทางที่จะไหลเยิ้มใส่กัน รับรองการันตีได้นะคะ เพราะเราขายมาหลายปีแล้ว เรารู้ว่าผลงานของเราเป็นแบบไหนนะคะขอให้ท่านซื้อ ขอให้ท่านเอาไปฝากด้วยความสบายใจได้นะคะ หรือซื้อไปสะสมเก็บไว้ เมื่อลูกหลานมางานปีใหม่หรือมากินเลี้ยงมาฉลองอะไรอยู่ที่บ้านเราก็หยิบให้ลูกหลานไปเลยนะคะ อะไรทุกอย่างที่เราให้ได้ก็คือสินน้ำใจของเราให้ลูกให้หลานหรือให้ตัวเองก็โอเคนะคะ คุณลูกๆอยากซื้อให้คุณแม่ก็ได้ คุณแม่ๆอยากซื้อให้คุณลูกคุณหลานก็โอเคนะคะ มาตัวนี้เป็น number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นคามสีตะกอเนื้อนิ่มท่านท่านดูนะคะ เป็นลายฟันปลานะคะนี่ค่ะ ลายฟันปลานะคะ ท่านดูแฉกของลายฟันปลานะคะ ลายฟันปลาวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ number ห้านะคะ number ห้ามีกิ่งพร้อมขายนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ ว่าท่านอยากได้ลายไหน number ห้าเหมือนกันแต่คนละลายวรดาจะยกให้ท่านดูเรื่อยๆนะคะ แต่ละผืนคนละลายนะคะ แต่ขอให้ยกเป็น number ห้านะคะ อันนี้เรียกว่า number ห้าพื้นที่หนึ่งนะคะวรดาจะยกให้ท่านแบบนี้นะคะ พื้นที่หนึ่งคือลายนี้นะคะ Number ห้าพื้นที่สองนะคะอันนี้เป็นลายนี้ number ห้าพื้นที่สองนะคะ Number ห้าพื้นที่สามท่านดูเห็นไหมคะจะลายแบบนี้ไม่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ Number ห้าพื้นที่สามขอให้ท่านดูนะคะสินค้าของเราโอเคตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ โอเคนะคะผ่านไปจบแล้วนะคะ number ห้า ต่อมาเป็น number หกนะคะตัวนี้ number หกนะคะ number หกผืนนี้มีลายเดียวนะคะท่านใดสนใจคามเข้มท่านรับไปเลยนะคะท่านจะไม่ผิดหวังเพราะสินค้าของเรางามแท้แน่นอนเห็นไหมคะนี่สวย number หกนะคะ สองร้อยยี่สิบนะคะเต็มที่ให้เลยสองร้อยยี่สิบเท่านั้นท่านใดสนใจรีบเลยนะคะรีบรีบเลยนะคะรีบมาเลยนะคะสินค้าเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ number หกมีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวลายนี้นะคะ เป็นผ้าสีตะกอนะคะหอมหอมคำ ต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะตัวนี้ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดท่านดูลายดูเชิงนะคะนี่ค่ะสวยลายเชิงเนื้อดีสีตะกอนะคะวรดาก็จะไม่ค่อยอยากขี้แบบนี้ออกเท่าไหร่เพราะว่ามันพับยากนะคะแต่อย่างนี้เราก็อยากให้ท่านเห็นความงามของเขา number เจ็ดนะคะ number เจ็ด สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นท่านใดสนใจรีบเลยนะคะรีบเข้ามาเลยด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านใดอยากได้ท่านใดอยากสะสมไว้ก็คุ้มค่าทุกวินาทีทุกผืนนะคะ ทุกๆผืนเขาจะมีเอกลักษณ์ความงามของเขาไม่เหมือนกันนะคะผ้าแต่ละผืนนะคะความงามเสน่ห์จะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็น number แปดอันนี้ก็ยังอยู่ผืนเดียวนะคะอันนี้เห็นไหมเป็นเชิงฝั่งนี้นะคะ เชิงฝั่งนี้นะคะแล้วก็จะมาเชิงอันนี้นะคะเห็นไหมคะสวยมีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจอยากได้มาเลยนะคะมาเลยมาเลยนะคะท่านจะได้สมดังปรารถนาสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยยี่สิบเท่านั้นค่ะมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยสวยค่ะ ต่อมาเป็น number เก้านะคะลายนี้ก็มาหลายตัวแต่วรดาก็เอาไปตัดเสื้อด้วยนะคะเนี่ยตัดเสื้อได้สวยงามมากวรดามาขายตัวละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยสามสิบเนี่ย สวยค่ะเนื้อแน่นเนื้อแน่นดีมากนะคะเราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิม สองร้อยยี่สิบบาทหาที่ไหนไม่ได้หาได้ยากนะคะราคานี้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สุดๆเลยสองร้อยยี่สิบบาทนะคะตอนนี้มีผืนเดียวนะคะ นี่ค่ะเปลือกไม้สไลด์ธรรมชาติสวยงามมากสีเข้ม ต่อมาเป็น number สิบนะคะ number สิบอันนี้เป็นสีน้ำตาลเคยมาหลายผืนแต่หมดค่ะช่วงนี้หมดหมดเลยนะคะต้องรออีกว่าวันเสาร์ของจะเข้ามาไหมเพราะว่าผ้าพันคอเล็กจะเข้ามาทุกวันเสาร์นะคะนี่ค่ะสวยค่ะสินค้าของเราโอเคสินค้าของเรามีสินค้าของเราสวยสินค้าของเราตรงหน้าปกเราขายความเป็นจริงนะคะเราไม่ได้ขายด้วยความหลอกลวงขายด้วยความเป็นจริงนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น มาอีก มาอีกแล้วนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น number สิบเอ็ดนะคะวรดาจะยกให้นะคะ number สิบเอ็ดเป็นสายฝนอันนี้เป็นลายหยดนะคะสายฝนหยดนะคะจะมีอยู่สองลายนะคะวรดาจะยกให้อันนี้สายฝนหยดนะคะสายฝนหยดท่านดูนะคะเนี่ยลายแบบนี้นะคะเรียกว่าสายฝนหยดนะคะเราก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะสองร้อยยี่สิบบาทท่านใดอยากได้ลายผืนก็สายฝนรู้สึกมีอยู่สามผืนนะคะสายฝน สายฝนหยดจะมีอยู่สองผืนนะคะ สองผืนนะคะ อันนี้สายฝนเหมือนกันแต่ลายสายฝนเสียบนะคะเห็นไหมคะเรียกว่าสายฝนคุ้ยนะคะตัวนี้คุ้ยไปคุ้ยมาท่านดูนะคะจ้ะ number เดียวกันวรดาให้เลยนะคะ สองร้อยยี่สิบท่านบอกเลยว่าอยากได้เสียบหรืออยากได้สายฝนหยดนะคะ มาอีกแล้วนะคะตัวนี้ ตัวนี้ลายนี้สวยสวยค่ะสวยงามไปตัดเสื้อสวยงามมากเราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะสวยท่านดูเนื้อนะคะเนื้อของเขาสวยงามมากนะคะวรดาก็ให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะวรดากล้าการันตีกล้ายกใส่หน้ากล้องให้ท่านเห็นลายเลยเพราะของวรดาตรงปกจริงๆตรงปกแท้แน่นอนนะคะลายนี้มีอยู่สองผืนเท่านั้นสองร้อยยี่สิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะรีบทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะได้สินค้าไม่ตรงปกตรงปกแน่นอนค่ะคุ้มค่าคุ้มเงินของท่านนะคะ ลายนี้มีอยู่สองผืนค่ะ โอเคนะคะผ้าพันคอสองร้อยยี่สิบบาทก็จัดโปรให้ท่านมาตลอดแล้ววันนี้เรามีตัวนี้มาจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้ท่านอันนี้เป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้ากระเทินนะคะหน้ากระเทินคือหน้าห้าสิบ เรียกว่าพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะจ้ายาย เขาเรียกว่าพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะปกติผ้าตัวนี้ขายผืนละ สี่ร้อยห้าสิบ แต่วันนี้วรดามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามร้อยแปดสิบ พื้นใหญ่นะคะ ให้ไปเลย สามร้อยแปดสิบ number สิบสามนะคะ พื้นใหญ่ค่ะ ตัวนี้พื้นใหญ่ number สิบสามนะคะ เราให้เลยนะคะ พิเศษ สามร้อยแปดสิบนะคะ ซื้อมายังไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ แต่วรดาซื้อมาไว้นะคะ รอบก่อนก็เลยได้ จะขายให้ท่านพิเศษ สามร้อยแปดสิบนะคะ number สิบสาม มีอยู่สามผืนนะคะ ท่านใดอยากได้ลายไหนทักมานะคะ number สิบสาม อันนี้ผืนที่หนึ่งนะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ อันนี้ผืนที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ number สิบสาม ผืนที่สองนะคะ ท่านอยากได้ผืนไหนคะ อันนี้ผืนที่สองนะคะ number สิบสาม ผืนที่สองนะคะ สามร้อยแปดสิบนะคะ number สิบสาม ผืนที่สามนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ รับไปเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค มีกิ่งพร้อมขายผืนใหญ่นะคะ พื้นใหญ่ สามร้อยแปดสิบนะคะ number สิบสาม เดี๋ยววรดาจะยกตัวนี้ให้ท่านอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นพันคอ เมื่อวานวรดาก็มีผืนหนึ่งขายไปแล้ว วันนี้ตอนนี้มีผืนเดียวเท่านี้ลายนี้ สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สามร้อยบาทหมดแล้วหมดเลยมีเท่านี้นะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ท่านอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามา ท่านอยากได้ผ้าซิ่น ท่านอยากได้เสื้อ หรืออยากได้ผ้าพันคอก็พูดคุยกันนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์โทรลอยไว้ด้านบนทักมาโทรมาหรือ add ไลน์มาได้นะคะ หรือท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดาวรดาจะ add ให้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกขอให้ท่านดูแลสุขภาพทุกทุกท่านค่ะร่ำรวยกันทุกทุกคนนะคะ